พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันอาทิตย์ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคมเนี่ยเป็นวันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า พี่น้องครับเป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าที่พระเยซูเจ้ามาบังเกิดและเติบโตในฐานะคนหนึ่งของครอบครัว ในบทอ่าน เราเห็นภาพของครอบครัวชาวยิว ในสมัยของพระคัมภีร์เดิม เด็กควรจะรับการอบรมให้รักและเคารพบิดามารดา และให้ถือพระบัญญัติประการที่สี่ ก็คือ จงนับถือบิดามารดาและอายุจะได้ยืนยาว นักบุญเปาโลในบทอ่านที่สองก็บอกว่าครอบครัวคริสตชน ต้องมีการอ่านพระวาจา ต้องมีสันติ มีความยินดีและความกตัญญู สมาชิกของครอบครัว มีหน้าที่ต่อกัน เขาควรดำรงชีวิตให้สมกับที่พระเจ้ารักเขา และรับเรียกให้มาแบ่งปันความรักความดีและความอดทนต่อกัน ส่วนในพระวรสารนั้นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า ที่นักบุญลูกา เป็นคนเดียวเท่านั้นที่ เล่าเรื่อง วัยเด็กขององค์พระเยซูเจ้าว่า ครอบครัวของพระองค์ ดำรงชีวิต ที่เรียบง่ายมาก ไม่พูดถึงอัศจรรย์เลยว่ามีมีอะไรในครอบครัวที่ พิเศษพิเศษไม่มีนะครับ พระองค์นอบนอบต่อนักบุญยอแซฟ และพระมารดามารียา พระองค์ เรียนรู้ที่จะมีอาชีพเป็นช่างไม้และประกอบ อาชีพช่างไม้เพื่อช่วยเพื่อช่วยกันทำงาน ทำมาหากิน และท่านลูกาก็สรุปว่า พระเยซูเจ้าจะเดินไวขึ้น ทรงปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์และพระหฤทัยสถานของพระเจ้าสถิตกับพระองค์ นี่ก็คือสิ่งที่พระวรสาร ได้พูดถึง สั้นๆเรื่องพระเยซูเจ้า พี่น้องครับสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือ ครอบครัวของแม่พระและนักบุญยอแซฟ มีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลาง ดังนั้นเวลาที่จะทำอะไร ก็คิดถึงพระองค์ ถ้าครอบครัวของเราทุกครอบครัว มีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลาง พระองค์จะคอยดูแล และจะช่วยเหลือเราเสมอไป แต่ปัญหาของครอบครัวในปัจจุบันนี้ เราเห็นมีมากมายหลายอย่าง เช่น มีการแต่งงานไขว้หมู่บ้าน จากคริสตชนก็ไปแต่งงานกับคนพุทธมุสลิมบ้างอะไรบ้างนี่นะครับ ไขว้ถิ่นของตนเองอีก จากอีสานไปภาคใต้ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ไขว้ประเทศ นู่นไปถึงทางยุโรปทางเกาหลีทางญี่ปุ่นอะไรนั้นเนี่ย นอกนั้นยังมีการแต่งงานไขว้ศาสนาอีก ซึ่ง ทำให้คริสตชน ในเรื่องนี้มีความลำบากมากขึ้น กระนั้นก็ดี ถ้าคริสตชนยึดมั่นจริงๆในองค์พระผู้เป็นเจ้า ปฏิบัติตามตามพระวาจาของพระองค์สม่ำเสมอ เขาก็อาจจะมีครอบครัวที่มีความสุขได้ ปัญหาปัจจุบันนี้พี่น้องก็เห็นว่า ทุกอย่างที่ เป็นอุบัติเหตุเป็นอาจเป็นอาชญากรรมการฆ่าการฆ่าฟันกันเนี่ย มีมากขึ้นมากขึ้นการทำลายซึ่งกันและกันเนี่ย มันมาจากครอบครัว ถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือมาจากครอบครัว ที่ไม่ได้รับการอบรมลูกเต้าให้ดีๆใช่ไหมครับ ทำให้สมาชิกในครอบครัวนั้น เป็นคน กลายเป็นคนที่เป็นปัญหาให้สังคม ดังนั้นเราจึงมาดูว่า ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ใกล้ชิดกับลูกนี่นะ บางทีลูกเติบโตขึ้นมาก็ขาดความรักแล้วก็จะแสดงอารมณ์มากกว่า นอกนั้นก็เรื่องของ เอ่อ การมี สมาชิกในครอบครัวคือมีลูกเนี่ย ในบางครอบครัวที่ตอนที่เขาเล่าให้ฟังก็บอกว่า อยากจะมีลูกเหลือเกินแต่มีไม่ได้อะไรทำนองนี้พ่อก็ไม่เข้าใจว่า มีอะไรที่เป็นสาเหตุหลักจะต้องไปถามหมอถามพยาบาล แต่ที่สำคัญก็คือ บางทีไม่ได้แต่งงานในเวลาที่ สามารถที่จะ มีเด็กได้เนี่ย นอกนั้นก็ยังมี เรื่องของ การคุมกำเนิด ด้วยการทำหมัน ด้วยการกินยาเนี่ย ซึ่ง ทำให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้น อาจจะมีจำนวนสมาชิกน้อยแต่ก็มีประวัติศาสตร์ในอดีตที่ไม่ค่อยสวยงาม ดังนั้นเราจึงดูที่ว่า ถ้าครอบครัวที่พระเป็นเจ้าต้องการจากเราเนี่ย เราไม่ได้ถือว่าสังคมจะต้องเป็นตัวบ่งบอกว่า เราควรมีลูกหนึ่งคนหรือสองคน เพราะพระเป็นเจ้าไม่ได้พูดคำนี้ แต่บางทีนักเศรษฐศาสตร์นักอะไรต่อมีอะไรก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมพวกเราก็เลยทำให้สังคมของเราตอนนี้มีคนแก่มากมายเหลือเกิน จนต่อไปนี้จะเป็นปัญหาในการที่จะ ช่วยเหลือ คนที่สูงอายุ เพราะบรรดาหนุ่มสาวของเรามีไม่พอ นอกนั้นก็จะเด็กๆที่จะเติบโตตอนนี้ก็เกือบจะไม่มีเหมือนกัน เพราะในหลายครอบครัวก็มีคนลูกคนเดียว หรือมีลูกสองคน หรือบางคนก็ไม่มีเลย ถ้าหากว่าเรา ถือตามน้ำพระทัยของพระผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของเราแล้วก็ พระองค์ก็บอกว่าขอให้เรามีลูกมีหลาน เพื่อจะได้สืบสานต่องานของพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ดูแลธรรมชาติดูแลโลกของเรา เอาละในวันนี้เป็นวันฉลองครอบครัวเนี่ย พ่อก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เรา ควรจะพูดก็คือเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับครอบครัวของเรา และเราไม่ลืมที่จะภาวนาให้แก่กันและกัน และภาวนาด้วยกัน เพื่อให้ครอบครัวของเราเป็นหนึ่งเดียว และก็ ลูกหลานของเราก็จะได้เรียนรู้ถึงความเชื่อของพ่อแม่ที่มีในเวลาที่เขาได้รับการสอนให้สวดภาวนาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นั้นนะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ